คุยกับเคสที่มาเขาเป็นอะไรมา
เคส แต่คุยแล้วมึงจะชื่อเคส เคสแปลว่าปุ๊บ
เขาเป็นอะไรมาถามหน่อย
ฟังหมอด้วยเวลาเขาพูด
ไม่ฟังหมอจิตมึงเป็นหมอจิตคุยด้วย
หมอจิตแต่ว่าแล้วมันไม่ตอบกูก็ไม่หนูก็ไม่พูดไม่พูดเลย
ตอบไม่ตอบก็ตอบไง อ่ะคุยกับหมอจิตหมอจิต
ไม่ใช่แฟนมึงคนไหนมึงจะมาไปเรียกคนหมอซั่ว
เออ
ไม่ได้มันปัวไม่ได้แบบนี้
อ่ะคุยกันไป
มันแตกภาษาไม่ได้
อ่ะคุยไป
ไม่สบายเป็นอะไรมามันเป็นอาการยังไง
ผมไม่สบายข้างใน
ไม่มีเงินใช้หรือว่าอยากอยู่แถวนี้
เอาคุยไป
ฟังเขาพวกข่อยคุยกันด้วยไม่ใช่สวนกันจ้า
อ่ะคุยไปอ่ะฟังอยู่ฟังอยู่
ฟังนะพี่ต่อให้ถามคนหนึ่งถามอย่าเพิ่งสวนถ้าสวนเราหยุดปุ๊บ ต้องการพักที่นี่หรือยังไง
เฮ้ยมึงถามไปเขาเป็นอะไรมา
เขาไม่สบายเขาว่าปวดท้อง
มึงถามอาการเขาเป็นไง
มันบอกว่ามันปวดท้องออก
ลองจับท้องได้เป็นไง
กูเลยถามว่ามึงกินข้าวมายัง กินแล้วมึงจะกลับมึงรู้สึกตัวมาไหม
หมอเจ็ดเอามือจับท้องดิเป็นไงท้องเขาอะ
มึงไม่ต้องจับเองกูจับมึงต้องมาออดซอกกู
เป็นไง
มันจะหย่อนแล้วนี่หมายถึงว่ามึงต้องพักผ่อนไหมมึงต้องกินยาตัวนี้ 2 ขวด
เราเอาหูไปฟังด้วย เราหูไปฟังข้างๆท้องมันได้ยินเสียงอาหารร้องไหม
ไม่ใช่ผมวิจัยได้ผมสร้างคนถ้ายาตัวนี้อยู่เมืองนอกก็มีแบบนี้ชื่อหมอวิทย์ไหม
หมอเจ็ดเราเอาหูไปแนบข้างท้องดิว่ามันได้ยินเสียงกระเพาะ ดังไหม
ข้างท้องเขาอ่ะ
เอาหูไปแนบท้องดิ
หูแนบสิหูแนบ หูเจ้าอ่ะ แหม แนบท้อง
แนบข้างท้อง
ท้องนี่ไหน
เออท้องหน้าท้องอ่ะเออมันมีเสียงไหม
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ท้องนิ่งๆเสียพยาธิหลองเลย
มีไหม มี เออเสียงพยานร้อง
เรียก
พยานร้องว่าไง
จอกจอก ไม่ใช่ขวดเดียวแล้วถ้ามานี้ตัวนี้
ฮะ เป็นไร
แล้วผมเป็นวันนี้ได้กินยาได้ลงได้
เฮ้ย
ขวดเดียวถูกเลย
จูบปากหายเลย
ไม่หาย
หายมึงเชื่อหมอเลย
ไม่หายเป็นที่ท้องไม่ได้อยู่ที่เตียง เนาะ ไม่อยู่ที่เตียง คืออย่างนี้
โอเคที่ท้อง
ฟังก่อนอยากได้เองที่ไหนเนี่ย
มึงลองยา
อืม
หมายถึงว่ามึงจะไปห้องน้ำกับกูก่อนไหมพักผ่อนเยี่ยวออกกำลังกายอะไรก่อนไหมบอกแฟนก็ได้
ไข่ คือแม่นางซื้อยาไปกินก่อน
อย่าเพิ่งคนไหนมาคนนี้อ่ะเอาคนนี้มารักษา
จะพาไปห้องน้ำอีกแล้ว
เอาไปก่อนไป
ไปอาบน้ำทำอะไรก่อนไหมไม่ต้องถามความสมัครใจของผู้ชายก่อน
พาไปเช็คของก่อน
เช็คดูประวัติก่อนใช่ไหมว่ามีอะไรบ้างไปป่ะไปเดิน
ไป
ห้องไหนบอกก่อน
แล้วแต่มึงเนี่ยข้างๆเนี่ย
ข้างๆนะ
ข้างหน้าเนี่ย
นี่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 เออตรงนี้
ในห้องน้ำนะจะเอาได้ยังไงมึง
เอาอะไรว่าไม่ใช่ไปพาไปเนี่ยตรงเนี้ยไป
นี่
ไม่ใช่
ห้องเนี้ยเอ้ย
กูต้องถามพวกมึงก่อนว่า
เอา
ไม่ใช่มานี่ก่อนดิ
ให้ไปเลย
ห้องน้ำที่ไหนอะ
ห้องน้ำมีบนพาเข้าไปดิ
ห้องน้ำเนี่ยไม่ได้ข้างล่างได้ไหม
ปิดประตูมันไม่ไอ้เลย
นี่นี่ห้องนี้
ไป
ใกล้ๆ
มึงเดินมาทางนี้ดิ
เออเออมานี่เดินตรงนี้
ไปทางนี้แล้วก็ข้างหลังไปทางนี้อย่างนี้
เอออ่ะ
เดินไปก่อน
ไปสแกนนะไปสแกนให้ละเอียดเลยนะ
8
สแกน
ไอ้ตัวคุณพูดเหมือนลูกเลย
ไอ้ตัวคนพุ่มเหรอตัวลูกเนี่ย
นี่ห้องน้ำเนี่ยใกล้ไม่ต้องเดินไกล
ซาอุดิอาระเบีย
มานี่
คนพุ่ม
เสื้อผ้ามันล่ะ ตรงไหน
นี่ห้องน้ำนี่
เดินไปเองเลยห้องน้ำไหนพามันไป
เนี่ยห้องน้ำเนี่ย เนี่ยห้องน้ำเนี่ยมาเธอพาเข้าไปดิเขาไม่รู้ว่าห้องน้ำ
ไป check up ไม่งั้นกูสแกนนิ้ว
เออไปสแกนนิ้วก่อน
ถ้าใครเข้ามานะสแกนนิ้วอยู่แล้วว่าเงินที่สองเมื่อไหร่
เออสแกนนิ้วก่อน เออต้องพามาสแกนนิ้ว
อันนี้คือคำสั่งจากอย่างผู้บังคับบัญชา
โอเค
ห้องน้ำปุ๊บห้องนี้
เออเนี่ย พาเข้าไปดิ เออพาเข้าไปดิ เขาไม่รู้
อย่าเพิ่งเข้ามามีสองคน
เออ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 
ลุง ห้องนี้นะ ห้องเยี่ยวหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยว
อืม นี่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 
ฟังก่อน
นี่ห้องนี้
คือตรวจเช็คเดี๋ยวคนป่วยเข้าห้องน้ำด้านในคนป่วยเข้าห้องน้ำเยี่ยว เช็คพี่เยี่ยวเฉยเยี่ยวคนเดียว
อืมอืม
เดี๋ยวแป๊บนึงหมายถึงว่าห้องน้ำ20 บาทหรือ40 บาท
มึงก็เข้าไปด้วย
ก็แบ่งให้โอ้ยเขาก็เอาไปได้มันห้องแบบนี้เขาแปลว่าเสียงดังบังคับแย่งเงินกันแล้วก็แบ่งให้เจ้าด้วยไหม
อืม
ไม่ไปเช็คของก่อนสแกนก่อนไหม
เช็คแบบนี้ป่ะ ตรวจสอบมีดใช่ป่ะ
เออ
หรือว่าถุงยาง
อะไรทุกอย่างเกี่ยวกับว่า
ไม่เกี่ยวอะไรกับถุงยางแล้ว
เช็คแบบไหนคนเราฟังไม่รู้เรื่อง เข้าห้องน้ำไปเช็คอวัยวะว่าเยี่ยวบนหวานต้องเยี่ยวก่อนนะอย่าเพิ่งเข้ามานักเลง
เออ เออเออโอเคฉันไม่เข้ารู้แล้ว
อย่าเพิ่งหากาแฟกูวิทยุ
อืมไป
รู้เรื่องคือว่าเช็คว่าเยี่ยวเป็นตับหรือเปล่าเอาเข้าห้องน้ำพร้อมกันได้
ไปไป
แต่เสียงดังนะ ผมต้องเข้าด้วยเขาบอก แกว่าพี่เชื่อว่ามันเป็นดีซ่าหรือเปล่า
เออเป็นดีซ่าหรือเปล่าเออเอา
เข้าไปเฉยไม่ได้มันบอก
เออเอา
พี่แค่เยี่ยวเยี่ยว เยี่ยวเฉยมัน เยี่ยวขาดนี่ เยี่ยวก่อนเอาไปล้างน้ำล้างเปล่าล้างไป แล้วก็30 ปีนะน่าเห็นไป เยี่ยวก่อนให้หมดเยี่ยวหมดเดี๋ยว กั้นเยี่ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งเยี่ยวออกหมด เดี๋ยวเพิ่งเยี่ยวหมูเยี่ยวได้ไหมจะไป เยี่ยวได้ แล้วปวดท้องอ่ะ เราต้องพาเขากินข้าวก่อนได้ไหม แล้วนี่ได้เสียยามาช่วงที่ว่าดีไซน์อ่ะ เดี๋ยวกดให้ไหม อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งเช็คร่างกายก่อน ร่างกาย นี่ เอาอะไรอีกลุง นี่ ถามว่า ง่วงไหม ง่วง ไม่นอนเลยอยากเริ่มกินมาม่า เข้าไม่ได้แค่นิดเดียว อันนี้ ต้องการจะพูดอะไรหรือเปล่า มึงเป็นอะไรอ่ะ ฮะอีควาย เลยครับนะครับผม ปุ๊บไปกินยาคูไป
ไปข้างหน้าเลย
ลุงปุ๊บต้องยาคูเขา2 ขวดเพราะอะไรกูไม่ต้องการตัวมึงหรอกอีสัตว์ทั้งผัวบอกนี่มึงก็ไม่เคยเอากันด้วย เอาไหมลุง แจ้งกูบอกใช่ไหมพบ แจ้งเงินอ่ะมึงไม่มีใช้เหมือนพวกกูเลยมึงหน้าด้านมึงเอาของคนอื่นเขาแล้วก็ยัง
เป็นไงบ้าง ผมเจ็บ
มึงคนลูกหลานหมดต้าเลย
ผมเจ็บเป็นไงบ้าง
เขาปวดท้องไม่ได้กินข้าวตั้งแต่2-3
แล้วเป็นไงอาการเป็นไง
ต้องซื้อยาคูมาให้เขากินนมยาคูไม่ได้ทีหรือว่าพี่อ้อมบอกฝักบัว
แล้วหมอจิตวิเคราะห์เบื้องต้นต้องทำไง
ยังไม่ต้องล้างไตคือว่า มันบอกอยู่ว่าปวดท้องเฉยๆว่าเหมือน
จูบปากหายไหม
ไม่หายหรอก
ลองดูลองดู
เดี๋ยวพาไปกินข้าวได้ไหมพาไปเขา
ไม่ลองดู
โนคือว่าไม่หายแล้วเขามันอยู่
ไม่หายจริง
ไม่หาย
มึงจะเถียงหมอจิตเฮ้ย
มึงฟังกูก่อนเจ้าอย่าเถียงหมอจิตเจ้าก็เป็นชื่อจิตไปชื่อเล็ก
ขอโทษ
เห็นหน้าไปอยู่ ไอ้
เยี่ยมไป
20 บาทถึงที่จะกู้ไว้2 ขวด ให้เขากินน้ำแล้วก็ให้เขากลับพักผ่อนที่บ้าน
ไม่ใช่ เองจะรักษาป่ะไม่ใช่หรอกนี่
รักษาเปล่า
เองจะรักษาไหมนม
ตอบแล้ว โอ้ยผมใส่ไว้ก่อนออกมันไม่มีแล้วนะซื้อกินเองเนี่ยพวกมึงอ่ะ
ถ้าเองรักษาเองต้องเชื่อหมอจิต
จากกล้วยอยู่นี่แฟนอยู่ข้างบนแล้วก็มีกล้วยอยู่นี่ อีห่าพวกกูกำลังเคลียร์
ทำไมอ่ะ
อยากคูแล้วก็ข้าวให้มันแล้วก็จะได้ผ่านได้18วิน่ะ
อยาก
เออ
มึงจะรักษาหรือเปล่าเขาถามมึงชื่อ
ยัง
รักษาจากประวัตินอนนี่50
เดี๋ยวอีหนุ่ม
บาท
ใครเก็บวะ50ใครเก็บ
ไม่ต้องเอามา กูไม่ได้ใช้สักทีเงินกูเนี่ยพวกอีปากกานี่เปิดกระเป๋าสักที
เยี่ยมึงเรียกแค่ไผ่ดีกว่า
พวกมึงมันแขกทางอื่นมาอย่างเงี้ย
เอาไงหนุ่มอยู่ไหมอ่ะ
10 ล้อมึงที่ไหนอะอพาร์ตเมนต์
อยากหายก็ต้องอยู่เอาเสื้อผ้ามาหรือเปล่า
คนท่านมันยังอยู่ลอยอยู่ตู้สีเมืองอะที่หนึ่งอะ
ไอ้หนุ่ม
เอามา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 
ไม่ใช่อย่าเพิ่งสวนครับคนนี้เขาเป็นคนไข้เจ้าไม่มีบ้านจริงนี่กับเอ
เอา
ใช่ไหมนุ
อะไรวะเนี่ย
ก็ใช่เลยโรงพยาบาลบ้านลาดเนี่ยจะมาเล่นบริการบ้านกูได้ง่ายเขาถามมึงมึงต้องตอบกูชื่ออะไรกูไม่บอกกูเป็นตำรวจ จ้างประเทศนอก
เฮ้ยเอาไงเองอยากหายไหม
นี่กูไม่เคยยุ่งเลยนะถ้าเข้ามาใกล้กูก็ชื่อ
แซ่บเดี๋ยวได้
เข้าได้ด้วยอย่ามาใกล้
เอาวุ้นสาวด้วยปลาลาดอ่ะ เอามาค่ะเอามาเสื้อผ้ากระเป๋า
เขาอยู่ไหมเขาอยู่ไหมถ้าอยู่ก็ช่วยได้
จะอยู่นี่ไหม
สมจิต
ก็ไม่เกี่ยวเองว่าคนไข้เจ้า
สมจิตไปเอาใบประกอบประวัติ ไปเอาใบประกอบประวัติ
อยู่ที่ไหนก็ออกมาดิแบม
เออแบมแบม <laughs> เออเป็นไง
กูเข้าไม่ได้ มึงชื่อของมึงอยู่ในนั้นมึงก็ออกมากับญาติเขาดิ
เหมือน
เอากระดาษมาสิ
เออ
กูไม่รู้กระดาษอยู่ไหน
เออ
บอกประวัติลุงปาบอกมึงไม่ยินไงแล้วมึงมาทำเอง
ရတယ်ရတယ်ရှေ့ဆွဲရ
เขาบอกให้กูเอามากรอกประวัติเขาจะพักหนี้กับญาติ
เออเออ
แฟนเขามันมาถูกคู่
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ก็มึงอย่ามาเสนอกับกูนะอีกควายกูไม่เอามึงแล้ว
เออ
มึงไม่เอากระดาษให้เขาไปบอกเราเองว่าไม่ให้กู
ก็บ่อยหน่อยดิ
มึงบอกให้ไปแล้วมึงไม่เอาให้เมื่อกี้
เออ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 
กูจะรู้ไหมล่ะบ้านกูไม่อยู่นี่ยังไม่ถึงตาไม่ดีมั้ง
เออ เออเออเออ
กระดาษอะไรมันแดดนั่งแดดของเขาอยู่นี่ เอาไปให้กู
เอ็งไปบ่อยหน่อยเลยทำไม
เออบอกหน่อยดิบอกหน่อยดิ
มึงบอกให้ปลาดิว่ากูอยู่นี่
ไปบอกอีกหน่อยดิ
บอกหน่อยดิ
เอาก็แล้วหยิบให้เอามาดิ
เออ
เอามามันเขียนประวัติเองแล้วไม่ต้องมาสวนแต่ถ้าจะดูว่า ดูว่าลงไปดูว่าผมลูกมันจะเก่งกับมึงไหมโอ้คนมันก็จะผมหรอก
อ่า เอาปากกาเข้าไปเดี๋ยวเขาจัดการเอง
เขาเอง
หน่อย เออเออเอา
มึงไม่ต้องมาเสือกอีแบมเขาไม่เอาหน้ามึงมาอยู่สักทีสิ
เออ เออ เอออ่ะถามว่าซักประวัติเขาดิ
ที่รองอ่ะ ไม่ต้องมาถามไม่ต้องมาสั่งว่าไงเขาไม่พูดกับเจ้าหรอก
เออ เออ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 อ่ะอ่ะ
กรอกประวัตินะฟังนะ
เออ อืม
တော့စပေါ တယ်လက်မ တွေ
พูด ใครเป็นญาติใครเป็นญาติมาพูดภาษาไทยกับกู
เออเออ
จะจับแม่งให้ดู
มาพูดภาษาไทยด้วย
ชื่อบ้านเขาเจ้า
เออได้ยินไหมเขาบอกให้เธอ
ชื่อ
เวลา
พูดภาษาไทยกับเขาอ่ะ
เงียบเงียบซะเงียบอยู่ข้างบนพวกกู18อ่ะ
နာမည်ဘယ်လို ခေါ်လဲ
อืม
လက်မလဲလက်မလဲ
อะไรนะ
အဲနာမည်လေသူ့ပေးလိုက်
ชัดๆที่ผู้เป็นญาติมันบอกกูสิ ชัดไม่ได้ยินเขียน
လက်မပြလိုက်
ภาษาไทย
เธอพูดภาษาไทยให้เขาเดี๋ยวเขาจะเขียนเอง
ชื่อสกุลผู้ป่วยฟังกูอ่านวันนี้วันที่บอกวัน
เออเออเออ
สอมินล่ะสอมินสอมิน
ที่ก่อน เฮ้ยวันที่
อะ
กูพังร้านค้ามึงแน่นะ
วันที่
เออ
เออ
เขาชื่อหีบบวม
30
วันที่ก่อนรู้แล้วเอาชื่อจริงเขาเจ้าดิกรอกประวัติส่วนตัว
ที่หกที่หกเดือน10
วันนี้วันที่ 6 ค่ะ
สอบถามนัง
เออหกเออ6
วันที่ 6
เดือน 10
6 ฟังนะจ๊ะสติผม
6 เดือน 10
เออเดือน 10
เดือน 10 จ้าตุลา66
ตุลาที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
66
เฮ้ย ลืมไปลืมไป
เป็นตั้งสวนครับโอ้ยอยากหรอกเขาค่ะ
วัน เออวัน
2566 จ้า
2566
วันที่ผิดวันที่32
เอาวันนี้วันที่12จ้า
32
32ใช่เหรอวันนี้วันที่6ถูกค่ะวันที่
เออ วันที่
ยังไม่รู้
32
32
อันนี้มีเหรอ
เออมี
มึงมีเหรอมึงมีเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเลย
ทำเอง มึงมีเหรอ
กูหลบอีก
มึงมีเหรอมึงมีจริงเหรอเงินมึงอ่ะ
เอ
มึงมีบ้านจริงเหรอต้าซื้อเล่นกูอ่ะ
อ เออ
32มึงอยู่ไหนกรกฎาคมแล้ว มึงมีเหรอ ไอ้ควาย เป็นไง มึงจะควายจริงลูกกูมี